อ่ะ
มันไม่มีทอนเลยแม่ เอาวันทอนให้แม่นะเพิ่นแน่800 200
ไหน
นี่เอาไปทอนให้แม่เพิ่นแน่
ทอนเท่าไหร่ก่อน
ทอน200ครับ
แล้วขายให้หมดไลน์มาบอกเด้อแล้วก็ออกตังค์ให้ก่อน
แม่วิไลวันครับ สวัสดีจ้าบอลน
สาวให้เราอด นะคนนี้ตำส้มอร่อยอ่ะตำให้กินสักครกกิน แต่ไม่ต้องเยอะนะกินคนเดียว ตา เป็นเดือนแล้วเนี่ยตั้งแต่เล่นเขาแล้วเนี่ยพ่อลูกชิ้นเขา
วันพักแรมสกลนครนุ่นแม่
คนนครนู่นน่ะ
สวัสดีคนสวย
สวัสดีค่ะ
คนสวยไปซื้อโทรศัพท์แล้ว
เอาไว้แจกพี่ ไว้แจก
คั่วพริกก็จะตีกินกับอันลาบแม่ อันนั้นทอดไปอ้วน ใบมะกรูด สู้ๆจ้า
พ่อไปส่งมานะ หาปลามารถ เนี่ย
ต้มยำให้บอส
วันนั้นได้ตัวละ2 โล ปิดหน่อยค่ะพี่ ตั้งแต่โดนกักตัวในป่าโดนเลยหุ่นดีกันเลย
อู้แม่น้ำหนักผมขึ้นต้อง5 กิโล
ขึ้นหรอก65คนสูง
วันมาถือไลฟ์สดแล้ว
อ้วน แต่มองในโทรทัศน์
พี่น้องได้เบิ้งไลฟ์สดพร้อมกันนะครับ
แต่อ้วน
ได้ชมไลฟ์สดในการเฮ็ดกับข้าวพร้อมกันแล้วบอลนนกันลงไลฟ์แล้วสิไปอาบน้ำเตรียมตัวไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวชมไลฟ์สด
ใส่เสื้อผ้า
เฮ็ดกับข้าวพร้อมๆกันเลยครับ
เอาเลยลูกเอา ไม่ตอนใส่
กลิ่นพริกรุนแรงมากเลย
ไม่ค่ะ
นะคะต้ม
ต้มยำไก่
กินก็อิ่ม ถ้าไม่กินเราก็ไม่มีแรงร้องวันรุ่นแม่นะแม่จะเป็นแดนเซอร์ให้ดู
อยากเข้าอันนี้ยัง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกำลังแล้ว
เอาบ่าวเขาจะบอกเอาไปเผาไปเผาอีก เป็นแม่เขาได้ดีแล้วเป็นยาย
อันไหน
นี่ไง
อันนี้ใส่ลาบอันนั้นต้มยำ
เออขึ้นนอน
อ้วนถังเก็บไว้ให้ดีแล้วแม่ไปหรอกเอาไว้นี่แหละไว้ให้เวลาแช่น้ำ
กินหมักพริกข้นสวยออกมานอกจอแล้วค่ะ
ดอกไม้แม่ก็สั่งเขานะแต่ดอกมันไม่สวยแต่พวงมาลัยสมมติว่าแม่ซื้อมาเพิ่มอีก3 พวง กลัวมันไม่สวยไงให้มันไม่สวยทำอะไรใช่ไหมบ่าวนนท์ ไม่สวยเราก็คุณ
นะคะจะพามาดูต้มยำ นะคะ
ตอนมองเห็นไหมกล้วยลูกหวีใหญ่
น่องไก่
เห็นแล้วแม่
รถดีรถดี
แป๊บซี่นะแก้วนึง
ได้จะไปรถดีได้ไป
บัว
รถได้ไป
บอก
เลิกตีอะไรตีหนึ่ง
เที่ยงคืนครึ่งแม่
แล้วพอหัวหน้าออกฉันก็กลับแล้ว รอหัวหน้าใส่ชุดเพชรสักหน่อยก็ ไปมันอยู่ในเขตชุมชนเดี๋ยวก็ร้องเรียนธรรมชาติ
เอาเกลือด้วยแม่บี
ทีนี้กลับไปนู่นพระประแดงต่ออีก
ใช่ครับ
วันนี้พระประแดงไหนอะทางนี้ป่ะ ถ้าอยู่อย่างนี้
มาเลยค่ะมาแซ่บน้ำกัน
ขึ้นทางไหนกันเนี่ย ไปทางไงขึ้นเขาเหรอ
ใช่ครับ
ขึ้นเขาระหว่างเขากับทาง
ไอ้มาซอยหอยนี่จากบ้านนะ
ไม่เรียกแม่วะ ถามว่าแม่
ไหวแล้ว